อธิการทราบเมื่อพบกันเมื่อสักสามสิบปีแล้วว่า หลักสูตรสูตรของการทำมหาวิทยาลัยเนี่ยทำโรงเรียนมีอันเดียวนะฮะต้องได้คุณภาพ อย่าเอาวิทยาลัยโรงเรียนมาเป็น commercial นะครับ จะ fail จะพลาดในอเมริกาอังกฤษออสเตรเลีย เขาถือว่าการศึกษาคือธุรกิจ ก็เลยเกิดเกิดคำที่เรียกว่า เรียนง่ายจ่ายครบจบแน่ เพราะนั้นพอจบมาแล้วคุณภาพมันไม่มี ประเทศของเขาได้เงินไป แต่ว่ามันก็มันก็กระทบนะ คนเขาก็เลยอ่อนไปด้วย
อืม
ทำอะไรก็สู้ไม่ได้
ค่ะ ๆ ใช่ จริง
เพราะนั้นมีสูตรเดียวนะครับ
ค่ะ
ต้องได้คุณภาพ แล้วอย่าหวังว่าเป็นธุรกิจ เมื่อมีคุณภาพแล้ว อะไรที่มันจะตอบแทน indirect ในอนาคตมหาศาลเลยครับ ท่านดูเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแมคโครเนี่ยเราผลิตหนึ่งป้อนบุคลากรเซเว่นขยายนี่มหาศาลเดี๋ยวนี้มีเจ็ดพันสามร้อยแห่งแล้ว
ค่ะ
เรากำลังแซงเราแซงอเมริกาแล้วเป็นเบอร์สองโลก
สร้าง สร้าง สร้างแล้ว
นะญี่ปุ่นเป็นเบอร์หนึ่งที่ญี่ปุ่นปิดลงปิดลงปิดลงเพราะเขา
ค่ะ
สู้เราไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะมันเราเราตั้งวิทยาลัยผมบอกต้องทำแต่ว่าเราเอาแต่ป้อนคนคือเราขยายขยายเนี่ยแต่ถ้าไม่ผลิตคนซึ่งมีความสามารถตรงกับตามที่เราต้องการ เราก็เจ๊งเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เปิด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 ไปคนไปเซ่อซ่ามดูอะไรเลยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
มันต้อง
<clears throat>
หลักสูตรของเราสอนออกไปนะฮะแล้วมันก็ได้ผลครับนะแล้วก็ผมเรียนทราบว่าเยอรมันยังถือว่าหลักสูตรอาชีวศึกษานั้นคือกระดูกสันหลังของการศึกษา
อืม ใช่
นะครับ อย่าไปดูถูกนะครับ
ครับ ค่ะ
บ้านเราขาดอาชีวะมโหฬารเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ปริญญาตรีก็มาขอทำงานในเงินเดือนอาชีวะนะครับเพราะรู้ว่ามีอนาคตไม่กลับกันแล้วนะ
อืม ค่ะๆ
แล้วในนี้มหาลัยต่างๆ ทั้งรัฐราชเนี่ยจำนวนยอดสมัครตก เพราะฉะนั้นผมถึงมองเห็นว่าเป็นช่องว่างที่เราจะมีอาชีวะอยู่ในตัวด้วยเพราะ
ครับอืม
ท่านอาจารย์ชัยมีอยู่สองแห่งสามแห่งตรงนี้ก็ทำด้วยพวกคนไหนก็ไปกันที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันจะได้ผลแล้วผมทำอาชีวะอินเตอร์ให้กับทาง CPALL แล้วแล้วเราจะเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วเราจะเข้าไปอินโดจีนด้วยกัน
ครับ ครับ
ไปเปิดแล้วก็ส่งเข้ามาเรียนแล้วเรา
ครับ
เราสร้างเครือข่ายพันธมิตรของผมเนี่ยอาชีวศึกษาเอกชนทั้งหมด แล้วสิบเก้าอาชีวศึกษาของราชการก็ทาบทามผมว่าขอเอาด้วย เพราะเขาก็ได้
ครับ
ผมไม่ปิดกั้นการศึกษาอย่าไปปิดกั้นนะ
ค่ะ
ถ้าเขายินดีมาเราทำร่วมด้วยกันนะครับ แล้วก็ในการทำเป็นอาชีวะอินเตอร์ไม่ใช่เรื่องยากครับง่ายกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันทำงาน
อืม ครับ
ภาษามันเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวนี้ผมมี
ใช่ ภาษางาน
ผมมีซอฟต์แวร์นะฮะซอฟต์แวร์ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าครูจริงเนี่ยจะดีกว่าครูไอ้ครูจอเนี่ยจะดีกว่าครูจริง
ครับ
เพราะครูจริงเจ็บไข้ได้ป่วยญาติแต่งงานไปงานมันเดี๋ยวมันก็ต้องหยุดอยู่ด้วย แต่ครูจอเนี่ยมันถามได้ตอบได้นะครับ
อา
แล้วมันลงเดี๋ยวนี้เอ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 เนี่ยแพ็คเนี่ยนะฮะ
อา ครับ
ปีนี้เขาจะแจกอีกล้านล้านหกแสนเครื่องฮะ ไอ้ซอฟต์แวร์ผมมันลงนั่นได้เลยนะ และไอ้คนเด็กที่มันเรียนภาษาอังกฤษมันอยู่ในห้องมันก็ไม่กล้าถามมันกลัวเพื่อนฝูงด่ามันโง่บ้างอะไรบ้างแต่นี่มันดูได้ตลอดเวลา
อืมอืม อา ครับ
ครูจอเนี่ยครับมันไปผมผมเห็นแนวทางมาจากที่ว่าคือผมเป็นที่ปรึกษาสถานมิวนิกผมเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีคน
ครับอา
information บอกมันแพงเอาแล้วทำไงเอาเรามีเครื่องเป็นตู้สวยเลยนะบอกไอ้นั่นแหละตู้เอาดูปเขาก็กดให้ดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาเลยสวยเลยนะแล้วถามได้
ครับ ครับ
information โต้ตอบเรื่องจะเดินทางเรื่องจะพักโรงแรมปีหาอะไรเพราะว่าซอฟต์แวร์ก็บอกมันเกินพอไม่มีใครถามคำถามมากกว่านี้หรอกอย่าไปถามเรื่องอวกาศเขาไม่ตอบผมคนละเรื่องกันเอาเฉพาะเรื่องเดินทาง
อืม อา
นะเรื่องท่องเที่ยวมันตอบได้ครับ
อื
มันตอบได้ทุกอย่าง
ม ครับ
เฮ้ยอย่างนี้แจ๋วเลยโอ้ก็คนมันแพงเหลือเกิน
อา ใช่
ใช่ไหมคนก็เลยตกงาน
อืม ใช่
automation
ครับ
ผมได้ไอเดียนั้นแล้วพอดีผมไปเจอว่าไอ้คน เอส แอล มันไปดูแบบนี้แล้วมันคิดเป็นสอนภาษาอังกฤษ ดีมากผมเห็นหลานท่านนะครับเป็นคนเอามาให้ผม
ครับ
ลูกหลานนั่นนะท่านอาจารย์กว้างนะผมเอาเลยแล้วผมจะตอนนี้ผมไปดูแลผมบอกกับท่านปัญญาภิวัฒน์บอกว่าผม
อา อา
ปัญญาภิวัฒน์เนี่ย ซี ซี พี อ เซเว่น เขามีมีมีจิตกุศลอย่างยิ่งโดยเฉพาะคุณก่อศักดิ์เนี่ยนะ เขายกเซเว่นยกวัดมาไว้ในเซเว่นผมชื่นชม คนแถวสีลม
อา
ไม่มีวัดนะครับ
อา
มีวัดก็วัดสัน
วัดพระสัน <chuckles> อา
เพราะนั้นคนมาคนมีอายุมานะครับ มาวันศุกร์เนี่ยตอนบ่ายเนี่ยมากันเยอะเต็มห้องเขามาทำบุญกัน พระเนี่ยเข้าคิวเพื่อจะมาเทศน์มาครับเพราะว่าได้ถวายปัจจัยเยอะเหลือเกินคนชื่นชม
อ๋อ
ว่าเอ๊ะงั้นผมได้ไอเดียแล้ว
อ๋อ
ผมจะไปอุ้มโรงเรียนวัดค่อยๆอุ้มทั่วประเทศ
อา
เพราะโรงเรียนวัดเนี่ยเด็กมันจะได้คุณภาพดีกว่าโรงเรียนทั่วไป
อืม
ไม่ไม่ค่อยจะมียาเสพติด
ครับ
ไม่ค่อยจะมีเรื่องอบายมุขเพราะเขาอยู่กับวัด
ครับ
เขาดีกว่า ที่ผมเห็นว่าเพราะว่าผมเนี่ยเป็นช่วยผมช่วยท่านกิตติวุฒโธสร้างจิตภาวัน
ครับ อ๋อ ครับ
สมัยนั้นเนี่ยท่านอยากจะให้เณรให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ผมก็จัดให้จัดเรื่องช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กช่างออกช่างเชื่อมเนี่ย
อา
นะให้มาบวชเอาเณรมาบวชเลยบวชอยู่จิตภาวันนั่นแหละ นะบวชเป็นเณรแล้วมาเรียนปีหนึ่งสองปีสึกออกไปกลับบ้านเป็นสุภาพบุรุษของครอบครัว ท่านทำสำเร็จนะครับท่านเก่งจนถึงขนาดที่ว่าท่านไปลากซื้อเรือเก่ามาตัด บอกเฮ้ยแล้วถ้าเอาไปช่างไอ้พวกนี้มันทำได้แล้วนะ
อืม อืม
ฝึกฝึกไปมันเก่งพระที่มันดูแลการฝึกเออมันก็มันฝึกทุกวันทุกวันมันก็เก่งเลยใช่ไหมมันก็ตัดเหล็กตัดเรือตัดอะไรแล้วทั้งลากเรือเก่าๆมาตัดที่ตรง
อ๋อ
หาดจิตรพรเลยแล้วเงินเข้าวัดต้องรู้กี่สิบล้านอ่ะ
ครับ
ท่านทำเก่งนี่ผมเสียดายที่ท่าน มรณภาพเมื่อตอนท่านอายุหกสิบเก้า เมื่อสิบแปด แปดเก้าปีที่แล้วตอนนี้ก็เลย รองท่านทำต่อแต่ผมทำต่อไปผมเลยไปหาท่าน ท่านเห็นท่านท่านไทยบอกอาตมาจำชื่อโยมได้โยมมาช่วยวิทยาลัยเทคนิคแถวนั้นวิทยาลัยออสเตรียวิทยาลัยสัตหีบพวกนี้ผมไปช่วยผมจะไปช่วยท่านต่อเพราะผมบอกว่าผมชื่นชมที่คุณก่อศักดิ์เขายกวัดมาไว้ในเซเว่นแล้วผมจะโอบอุ้มโรงเรียนวัดทั่วประเทศค่อยๆทำค่อยๆไปจะได้พวกเรามาช่วยกันทำเพราะเราไปปล่อยกระทรวงทำนี่ไม่ได้นะครับท่านอาจารย์กว้างท่านอยู่กระทรวงท่านทราบดีว่าการทำอะไรในระบบการนั้นมันยากเย็นเหลือเกิน
ครับ
บางเรื่องว่าจะดีแต่ว่ามันทำไม่ได้แต่ทางพวกเราเราทำกันได้ ก็ยังปัญญาว่าเราทำได้แล้ว นะแล้วเราจะสร้างเครือข่าย มาช่วยกันนี่คือแผ่นดินของเราเราต้องช่วยกันบ้านเมืองของเราลูกหลานของเรานะครับผมว่าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับแล้วผมก็บอกกับทุกท่านที่ที่ผมไปว่ามีบุคคลสองอาชีพแล้วที่ขึ้นที่ชาวบ้านเขาจะขึ้นบ้านก็คือหนึ่งครูสองหมอ ใช่ไหมถ้าเป็นครูเป็นหมอนี่ไปไหนคนก็เชิญขึ้นบ้านตำรวจเขาไม่เชิญ สรรพากรไม่เชิญเออเขาไม่เชิญ เพราะนั้นอำนาจต่อรองของครูกับหมอที่สูงมากนะครับแล้วผมก็ช่วยอยู่สองอย่างศึกษาสาธารณสุขเลยครับเพราะนั้นผมจะเอาอะไรกับสอนแล้วก็
อ่า
ต่อไปแผ่นดินไทยจะเป็นแผ่นดินรักษาคนนะครับเพราะสมุนไพรไทย ทำแบบไทยเนี่ยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีการศึกษาใครๆก็จะไปเรียนสื่อบ้านเรารักษาตัวบ้านเราเพราะฉะนั้น value added เราจะสูงมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ